สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เหมียวจะมารีวิวตัวที่เป็น เรือ เป่าลม ที่เป็นเขาเรียกพอนทูนโซโล่นะคะ อันนี้คือให้เพื่อนๆดูค่ะว่า เหมียวใช้รถ Honda CRV เนาะเพื่อนๆ กล่องที่มันมาด้วยเนี่ย ก็คือมันต้องปรับตัวเบาะของผู้โดยสารด้านหลังลงอันนึงค่ะ แล้วมันถึงจะ ใส่กล่องนี้พอได้เนาะ ให้ดูค่ะว่าถ้ามีรถกระบะก็น่าจะดีกว่า แต่ถ้าเราไม่มีรถกระบะเราใช้ รถSUV รุ่นเล็กอย่างของเหมียวใช้ Honda CRV ตัวนี้ มันก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ กล่อง มันก็จะ ยื่นออกมา หน่อยนึงตรงนี้ค่ะ เราต้อง ปรับ เบาะผู้โดยสารด้านหลัง ให้มันเรียบแล้วก็ใส่ได้คราวนี้ พอของ เอาออกจากในกล่องนะคะ มันก็จะ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่มาจากในกล่องอันนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆดู ก็ เดี๋ยวพอตอนที่ไป ที่ตรง ใช้งานในน้ำจริงอะนะคะใน ทะเลสาบหรือว่าในอ่างเก็บน้ำที่เหมียวจะไปเนี่ย ก็เดี๋ยวเหมียวจะประกอบให้ดู อันนี้คือให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ อันนี้มันก็เป็นเก้าอี้นะคะ คือเก้าอี้ตัวนี้มันแน่นหนามากเลย มันเป็นพลาสติกนะแล้วมันก็ เวลาเรานั่งตกปลา อันนี้มันคือ เป็นพอนทูนเป่าลมชนิด ที่เป็น เป่าลมมันมีแท่งยางสองแท่งอะเนาะเนี่ยเพื่อนๆ ตอนที่พอพับแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่เหมียวว่ามันเป็นแท่งยางใส่ลมอะ พับมันก็จะชิ้นเล็กเท่านี้ พอ เราคลี่ออกมา มันก็จะชิ้นใหญ่อะค่ะ อันนี้เหมียว วาดเขียนเอง ชอบวาดรูป ก็อ่านว่า Kiss My Bass ที่นี่มันจะเป็นปลากระพงน้ำจืดค่ะเพื่อน ก็เท่านี้ค่ะ เดี๋ยว ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ กดไลค์ กด subscribe เป็นแฟนเพจของเหมียวนะคะ ช่องเหมียว YouTube ช่องนี้ ชื่อเหมียว The Movie ในอเมริกานะคะ อันนี้มันไม่ได้มากับชุดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเนื่องจาก มัน ข้อเหล็กเวลาต่อเนี่ยมันจะหนัก มันจะแน่นเกินอ่ะเหมียวเจ็บมือถ้าเหมียวเอา เหมือนกับว่าเอา มือเนี่ย กระแทกให้มันออกอ่ะ มันก็เจ็บมือเราอ่ะ เราก็เลยติดค้อนไปด้วยอันหนึ่ง และ อย่าตกใจนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ขนมติดตัวไปกินนะคะ เพียงแต่ว่า กล่อง ขนม กล่องเหล็กค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า ในนี้เหมียวใส่ไอตัว เพื่อนๆเรียกอะไรดีอะ ตัวน็อตที่มันจะ ต่อ มันจะใช้ต่อกับตามข้อต่อของ เนี่ยค่ะ เราก็ มีเทคนิคของเราเนาะ เอาน็อตใส่กล่อง ตัวเชื่อมเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ พอเราใส่ไปตรง ข้อต่อ ก็จะต้องให้มันยึด ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรา นั่งอยู่ในเรือแล้ว มันท่อนเหล็กมันนั่นแล้วมันก็จะทำให้เรือจมได้แต่ และอีกอย่างมันเป็น ตัวยางเป่าลมด้วยเนาะ ถ้าจะเป็นตะปูหรือเป็น พัสดุที่มันไม่ใช่ อุปกรณ์ที่มันมากับในชุด มันก็จะทำให้ ไอ้ตัวเป่าลมเนี่ยมันมีโอกาส ถูกเจาะได้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าตัว คลิปอันเนี้ย เพื่อนๆก็ ถึงได้บอกนะคะเหมือนต้องพกค้อนเพราะ มันง้างไม่ได้แต่ถ้าเป็น คนที่ข้อแข็งๆมือแข็งๆหน่อย ก็จะใส่ได้มือเดียวไม่มีปัญหาอะไรค่ะ อันนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แค่เอาไอ้ตัวเข็มเนี่ยเนาะหมุดเนี่ย เข้าไปตรงช่องสามเหลี่ยมเนี่ยเท่านั้นเอง เวลาที่เราเสียบเข้าไป ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เวลาเราเสียบเข้าไปกับ ตัวเนี้ย อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะมันก็จะเป็น ข้อเสียบ เพื่อนๆเห็นรูนี่ไหมคะ เนี่ย พอเราเสียบเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ เสียบรูนี้มันก็จะเข้าไปข้างในละ เห็นไหมคะ นี่เราก็ ดูว่าเราจะเอา ความยาวที่ตรงไหนพอมันเลื่อนเข้าตรงนี้ปุ๊บ เราก็เอาตัวน็อตเนี่ย ใส่เข้าไปอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วพออีกด้านหนึ่งมันก็จะทะลุ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ย ง้างหน่อยนึง นี่แล้วเวลาพอมันล็อกมันก็จะอยู่ค่ะเพื่อนๆ เห็นปะคะ เนี่ยค่ะ พอล็อกข้างหน้าข้างหลังมันก็จะเป็นลักษณะนี้ จากตัวล็อกเมื่อกี้ อันนี้เหมียวคงยังไม่ประกอบให้ดูนะคะเพื่อนๆ เพราะ เดี๋ยวมันต้อง ไปที่ ตรงที่เป็นน้ำก่อน แล้วจะทำให้ดูด้วยว่าเวลาเราต่อ ลมเข้ากับ ตัว แจ็คที่เสียบบุหรี่ของเราแล้ว เรานำมันมาประกอบด้วยกันเนี่ย มันทำยังไงมั่ง แล้วก็ ตอนถอดออกด้วยนะคะ ว่า มันจะต้องทำยังไง ก็อันนี้แค่คร่าวๆค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆที่กล่องนี้ ก็แค่ เอา เก็บไปตัว ข้อต่อให้มันอยู่ในที่ที่เดียวกันนะคะ ไอ้มันก็เป็นเคล็ดลับเทคนิคของแต่ละคนนะคะเพื่อนๆอย่างของเหมียวหง ก็เอากล่องขนมมาใส่ตัวน็อต ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ ช่วยกดไลค์ให้เหมียวด้วย หรือว่ากดรูปกระดิ่งนะคะ ติดตามเป็นแฟนเพจกันค่ะ ช่อง YouTube ของเหมียวชื่อช่อง เหมียว The Movie ในอเมริกานะคะเพื่อนๆ ก็ ขอบคุณมากค่ะ